เหี้ยเล่นแม่งโคตรมันเลยว่ะเพื่อน ได้ว่าแต่ฮะไอ้เพื่อนมึง กูเล่นที่แล้วเอาวีเพื่อนกูขอดื่มน้ำแป๊บ เอ้า ชุบ อ้าวคุณสมชายเกียรติสมศักดิ์ครับคุณไปสัมภาษณ์งานช่างแม่กูจะเล่นเกมเว้ย คุณครับคุณกิติสมศักดิ์ครับคุณต้องไปสัมภาษณ์งานวันนี้นะครับไม่งั้นคุณจะไม่ได้งานแล้วนะครับ คุยช่างแม่งกดเล่นต่อแล้ว โอ้ยแม่ง มาขัดอะไรตรงนี้ คุณกิติสมศักดิ์ครับมันปิดได้แล้วชั่ว คุณจะมาปิดคอมผมไม่ได้นะครับคุณไม่มีสิทธิ์ปิดคอมผมนะครับ คุยแล้วแต่มึงอะไปสัมภาษณ์งานได้แล้ว กูว่าไม่ไป มึงต้องไป ไปก็ได้ไปก็ไป กูไม่น่ามา ไม่น่ามาเล่นเกมมัน เลยโอ้แม่งเล่นเกมมันๆเดี๋ยวไม่ก็โดนคะแนนลดคะแนนเกมอีกเกมไปขึ้น สวัสดีครับคุณกิติสมศักดิ์สวัสดีอีเวน ผมว่าคุณควรไปบำบัดนะครับบำบัดแค่อะไรเจ๊งใหม่วันเจ๊งวัน 1 2 3ก็ ผมลืมไปว่าผมต้องเอางานอะไรครับ อ้าวก็มึงสมัครมามึงก็ต้องรู้ดีเอาแผนกไหนเอาแผนกรักษาคนหรือแผนกอะไร ผมว่าผมจบแค่ปริญญาเอกนะก็ด็อกเตอร์ กูรู้มึงจะสมัครงานอะไร เหี้ย กูอย่าเพิ่งขอโต๊ะดีกว่าครับไม่งั้นกูขอตาบ้าง โอ้ยกู เจ็บ สมหน้าครับอีควาย ผมว่าจะมาสมัครกู้ภัยครับ คุณก็ต้องไปซ้อมขับรถก่อนขอใบขับขี่ครับ นี่เขาไปขับขี่โอ้แม่งนาไม่เปิดเลยควาย ผมว่ามันใหญ่เกินไป สำหรับเรานะครับบริษัทเรา โอ้นี่มันซีหรอก ไม่ให้ก็ได้นะ มัดเดี๋ยวว่า ไหนขอดูหน่อยสิ โอเคกูว่ามึงโดนใบขับขี่แล้ว เอาควายกูรู้เลย มึงก็เอากลับไปด้วยนะ โอเคครับโยนทิ้งแม่ง ก็คุณเริ่มมาทำงานวันนี้ได้เลยเอ้ยไม่ใช่ คือมึงต้องไปซ้อมก่อนนะครับแผนกซ้อมมึงเดินไปแผนกแล้วซ้อมไปด้วย สวัสดีครับคุณกิติสมศักดิ์ใช่ไหมครับเนี่ยเดี๋ยวจะมาสอนวิธีเอาคนบาดเจ็บไปนะครับ อันดับแรกเดี๋ยวผมจะมาสอนเลย โหคุยแม่งมาตอนไหนไหม วิธีนะครับวิธีไปอะครับก็จะเอา แท่งนะครับไม่ใช่แท่งเหล็กนะครับ เบาะนะครับ เอาเบาะมานะครับทับใส่เขาล้อเล่นครับ เอาคุณกิติสมศักดิ์ครับคุณหลบไปนิดนึงนะครับ คือ ลากไปให้หน่อย นี่ครับวิธีการสอนนะครับ เราก็จะทำการ เอาให้ค่อยๆดึงจาก ครับ ต้องค่อยๆดึงนะครับดึงที่เท้านะครับ ดึงมานะครับค่อยๆดึงนะครับเดี๋ยวเขาอาจจะเกิดการพิการได้นะครับ ชักกระตุกแบบนี้แปลว่าคุณต้องจับให้เบาขึ้นนะครับ นี่นะครับ อู้ตู้ แล้วคุณก็จะได้ตังค์จากตรงนี้เอาไปกินเดอร์ไปขายในยูรีนะครับเฮ้ยไม่ใช่ครับ คือคุณเดี๋ยวต้อง รักษาตัวเขาให้ดีมากที่สุดนะครับ นี่แล้วก็จะมีหลอดน้ำเกลือนะครับตึ๊ดตึ๊ดแล้วก็เอาปาหัวใส่คนไข้ล้อเล่นครับ คือแล้วก็ต้องนะครับตรวจเช็คแบบตึ๊ดตึ๊ดอะไรแบบเนี้ย ถ้าคุณตายคุณต้องฟื้นครับ แบบนี้นะครับล้อเล่นให้เบาๆนะครับ เบา แต่ต้องระวังคนเอาคุยคนละ แต่ต้องนี่นะครับ ต้องเบาๆนะครับต้องให้คนข้างๆหลบไปก่อนนะครับไม่งั้นมันจะ